เอาน้องข้าวโอ๊ตมานั่งเล่นอยู่ตรงนี้เหรอลูก นั่งเล่นอะไรครับ
เล่นรถอะไรจิ๋ว
อ๋อเล่นรถคันเล็ก สนุกไหมลูก สนุกมากเลย เล่นคนเดียวก็สนุกนะ นี่รถคันเล็กจิ๋วมีอะไรมั่งที่คันเล็กๆนั่นนะข้างหลังรถอะไรลูกนะ
รถมอเตอร์ไซค์
อ๋อมีมอเตอร์ไซค์คันเล็กด้วย
มีมีเครื่องบิน
มีเครื่องบิน มันเป็นยังไง มันมีความพิเศษยังไง รถมอไซค์ ไอ้ยะ มันไอ้นี่ได้ด้วยเออเอาหมุนมาหาแม่เลยดิ ขี่ได้ไหม วิ่งได้นะเพื่อนๆ รถคันเล็กวิ่งได้เร็วมาก เอาเอา แล้วเครื่องบินล่ะลูก เอาเครื่องบิน มีเครื่องบินด้วย เครื่องบินมีความพิเศษยังไงลูก เครื่องบินก็บินได้ ไปไหมเครื่องบิน เอา ไปไหม สงสัยจะไม่ไปอ้อไปแล้วเพื่อนๆไปแล้ว เครื่องบินก็ทำงานได้เหมือนกัน
วิทย์เลย
ติดแล้ว
แล้ว
ถึงถึงจะจิ๋วแต่ก็ ประสิทธิภาพดีมาก
Wow.
มอเตอร์ไซค์คันเล็ก เอาวิ่งตามวิ่งตาม
จนตูด
สุดยอดมาก
จนตูดจนตูด
พร้อมกันเลย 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 วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะบอกเพื่อนๆ
ชนชนชน
ค่อยเจอกันใหม่
คลิปหน้าชนแล้ว
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องข้าวโอ๊ตด้วย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ